สวัสดีค่ะ พบกับบีม channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปหาปลากัน เดี๋ยวจะให้นักเรียนเป็นผู้บรรยายแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ อาจจะมีสองภาษานะคะ ได้แก่ภาษากะเหรี่ยงกับภาษาไทยติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะได้สองแล้วค่ะ
เอามา
นี่
โอ้ยกูหนักกว่าจะเรือดูมันก่อนนี่มันเตะความเลือดอด
เอ้ยช่วยเบียเซตีวะลิเซฮิวะเซตีกันนี่
จับแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
อีเบอร์ค่ะเบอร์ค่ะ เอ้ย ไอ้หูละเลียหูละลี
ใครทำได้เนี่ยใครจับปูตัวนี้ได้บ้าง จับได้ค่ะ อันนี้มาจับให้หน่อย เอาเหรอ
แฉวแปลว่าปู เบอร์ขาแปลว่าลูกอ๊อดนะคะ คลิปนี้นะคะเราได้ไปถ่ายทำที่โรงเรียนสกรตชดบ้านวาทูนะคะ อยู่ที่ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วิธีการหาปลาของเรานะคะ เป็นวิธีการหาปลาโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยเราจะเอาหินดินแล้วก็ เศษพืชต่างๆนะคะ มากั้นน้ำ ที่ไหลผ่านให้ให้ไหลไปอีกทางหนึ่ง แล้วเราก็จะได้หาปลาได้สะดวกขึ้นนะคะ เราก็จะจับปลามือเปล่ากันนะคะ จับปลาจับหอยจับกุ้งกันมือเปล่านะคะ แล้วอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่บัวรดน้ำ ที่เราเอาติดตัวมา
วันนี้นะคะมาหาปลาค่ะ มาหาลูกออกค่ะ มาลูก
มาเบิดค่ะ
ภาษาคเขมรเรียกว่าเบิกค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยนี่เรียกว่าลูกออกค่ะ
คำเมืองละคะ
คำเมนี่บอกฮูค่ะ
อีหัวค่ะ
อีหัวค่ะคำเมนี่
สวัสดีค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ ดู กดที่หน้าจอลูกมันจะชัดขึ้น ชัดไหม
ชัดค่ะ อียแต่ใครปเตเวดเลยเปขัวเบค่ะ เปกเวลิซาดับสกอรา เฮดคุคีกา อีกาเนี่ยมิเลครูวัดนิดา
เห็นไหมคะอันนี้
เลยอาสเจกับบบกามิเลครูบีม อีไปให้กเวลิซาขัวเบค่ะเนาะไม่ใช่เนี่ย เนียเนียบลือยาเลปตอสัปรา อีเบคักแล้วก็อีอีไข่ชเว นี่บลือเบยาเจ เลยอี คุยกันให้ขวดเลยสิโกวาโกอีขวเบค่ะ เอออีกไอ้บื้อสิโกเจเลยละละเข้ากันนี่ให้ขวดตับลื้อกันเนี่ยกวยลิซาดอสกอดดูเลยทัดทาเขาอีโอบลื้อกันเนี่ย
อันนี้เด็กปุลู อันนี้เด็กปุลูนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเด็กปุลูค่ะ
อีเบค่ะเนี่ยพระพรบัวรนานเพล
ปูหายเหรอ
เอ้ยช่วยช่วย
ครูกลัวปูอะไรลูกแป๊บนึงเดี๋ยวครูไปหา มาค่ะตามมาค่ะไอ้ใครเรียกครู
เอ๊ะขอได้รอได้เลยจะปีปู
ครูว่าแถวนี้น่าจะมีโอ๊ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้เขากินค่ะ
ไม่กล้าจับอ่ะ
นี่ค่ะได้สอนแล้วค่ะ
เอามา
อันนี้หนูนี่
อุ้ยปูน่ากลัวจะเรือหรือมันก่อนนี้มันแต่ความเลือดอ่อนเขา
เอ้ยช่วยเบียเซตีวะลีเบเซฮีวะเซตีวะลี
ปนะอี
อีเบค่ะเบค่ะเอ้ยไอ้หูระเลียหูระลี
ใครทำได้เนี่ย
อีเฟ่ปัญญาเฟ่เนี่ยปัญญาเสียปนะนี่กี่ขวบ
จับได้ค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะโอ้เจ้าพี่
โอ้อะโอ้
เหรอ
อะโอ้ยกบุรุษเนี่ยแหละอะโคซี่เนาะเนาะออกเลยอะโอ้บนบนนี่
อีเล็บเลยอี
ก่อนนอนอ่ะให้ลูบหลานหลังแล้วก็เช้าวันแล้วก็พอพ่อขึ้นมาแล้วว่าแม่ไม่ต้องลูบแล้วแม่นี่ลูบลูกนี่ไม่นอนสักทีมัวแต่คุยอยู่นั่นแหละไม่เหลือพ่อเลยนะ แต่พ่อมาไม่ให้พ่อ
ไปเขาเจ้า อันนี้เนี่ยอย่าพูดเบอร์นะ
ยาปัญญาจับปัญญาจับแต่เนี่ยใจแต่ใจยาชีสาที่น้อย อาโตบะอาเมโอเนอาเมกา
อีมาลีมาลีจีเล่ค่ะจีเล่ค่ะ กูเล่สลุขันไร
ยาปัญญาสาที่จะนะพอเนี่ย
อาแกดูปุลุย
ดูปัญญาสา
อาจีเล่จีเล่
โอเลตอลอยอีอี
นี่เล็บบิดขันละนี่ มาลีเล็บเลยเล็บเลย เบคาเล็บเลยพอเคล มาเลียพอเคลอีอีพอเคล
นะ
อีอินเทีย เออเออใช่
อีมาอี เนี่ยดีตอนนั้นคิดถึงกันเนี่ยดี
วีจับปูละ
มันเอาไม่หมดนะ ครูก็กลัวนะใจครูอะ
มาทวนคำศัพท์ภาษากะเหรี่ยงกันสักนิดนะคะ ฉ่อย แปลว่าปู เบอร์ค่ะ แปลว่าลูกอ๊อด
เอาไหม
ญาโพ แปลว่าปลาค่ะ
เชื่อปะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ย
หลังจากที่เราหาปลากันเสร็จนะคะ เราก็จะทำลายหินดินที่เรากั้นน้ำไว้นะคะ เพื่อให้ปลาแล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เราเก็บมาไม่หมดนะคะ ได้ เข้าไปอยู่ในน้ำต่อมีชีวิตต่อไปค่ะ
ตอนนี้จะกลับไปที่โรงเรียนแล้วค่ะ หาปลาเสร็จแล้ว
ไปกันเป็นแถวเลยค่ะ ไปเอาผักหกันเลยค่ะ ค่ะ ได้เต็มโบราณ เต็มค่ะ
ปนะ
ยังไม่ได้เต็มค่ะ
ก่อนจะเลยกว่าเลยโบราณ